안녕하세요. 프안반오빠입니다. สวัสดีครับ ผมเป็นเพื่อนบ้านโอปาครับ 오늘은 비빔밥을 만들 거예요. วันนี้ผมจะทำบิบิมบับเกาหลีครับ 이 비빔밥은 대표적인 한국 음식으로 많이 알려져 있습니다. 비빔밥 เป็นที่รู้จักในฐานะตัวแทนอาหารเกาหลีใช่ไหมครับ 그리고 이 비빔밥은 맛도 좋고 건강에도 좋은 음식입니다. 비빔밥อร่อยมากและดีๆต่อสุขภาพครับ 비빔밥 종류에는 여러 가지 종류가 있는데 오늘은 기본적인 나물과 이전에 소개했었던 돼지 불고기와 함께 비빔밥을 만들어 보도록 하겠습니다. มีวิธีทำบิบิมบับเกาหลีหลายอย่างแต่วันนี้ผมจะทำยำผักหลายอย่างและหมู불고기เกาหลีที่ผมแนะนำก่อนด้วยกันครับ 자, 지금부터 저와 함께 맛도 좋고 건강에 좋은 한국의 전통 음식 비빔밥을 같이 한번 만들어 볼까요? ตอนนี้ผมจะทำบิบิมบับเกาหลีที่เป็นอาหารพื้นบ้านเกาหลีและอร่อยอร่อยและดีๆต่อสุขภาพครับทำบิบิมบับเกาหลีด้วยกันไหมครับ นี่คือส่วนผสมของบิบิมบับเกาหลีครับ นี่คือเห็ด นี่คือฟักทองยาว นี่คือแครอท นี่คือมะเขือยาว นี่คือถั่วเหลืองงอก นี่คือผักป่วยเหลง นี่คือหมูบุลโกกีเกาหลี นี่คือไข่สามฟอง นี่คืองาคั่ว นี่คือน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่คือซีอิ๊วเกาหลีหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่คือกระเทียมบดสองช้อนโต๊ะ นี่คือโคชูจัง นี่คือเกลือ และนี่คือน้ำมันงาครับ อย่างแรกผมจะหั่นผักทุกอย่างครับ ตอนนี้ผมหั่นเสร็จแล้วครับ ต่อไปผมจะผัดผักหั่นแยกกันครับ ผมจะใส่น้ำมันถั่วเหลืองนิดเดียวครับ ผมจะใส่เห็ดหั่นครับ ผมจะใส่เกลือนิดหน่อยครับ และใส่กระเทียมนิดเดียวครับ และใส่งาคั่วนิดหน่อยครับ ตอนนี้ผัดเห็ดเสร็จแล้วครับ ผมจะเอาออกมาครับ ผมจะทำให้เห็ดผัดเย็นๆต่อครับ ต่อไปผมจะผัดฟักทองยาวครับ ผมจะใส่เกลือนิดเดียวครับ และใส่กระเทียมนิดเดียวครับ ต่อไปผมจะใส่งาคั่วนิดเดียวครับ ตอนนี้ผัดเสร็จแล้วครับ ผมจะเอาออกมาครับ ต่อไปผมจะผัดมะเขือยาวต่อครับ ผมจะใส่เกลือนิดหน่อยครับ และใส่กระเทียมบดนิดเดียวครับ ผมจะใส่น้ำนิดเดียวครับ ผมจะใส่งาคั่วนิดเดียวครับ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วครับ ต่อไปผมจะเอาออกมาครับ ต่อไปผมจะผัดแครอทต่อครับ ผมจะใส่เกลือนิดหน่อยครับ และใส่กระเทียมบดนิดเดียวครับ ผมจะใส่งาคั่วนิดเดียวครับ ตอนนี้ผัดแครอทเสร็จแล้วครับ ต่อไปผมจะเอาออกมาครับ ตอนนี้ผมผัดผักทุกอย่างเสร็จแล้วครับ ต่อไปผมจะลวกถั่วเหลืองงอกต่อครับ ต่อไปผมจะต้มถั่วเหลืองงอกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีครับ ตอนนี้ต้มเสร็จแล้วครับ ต่อไปผมจะเอาออกมาและล้างครับ ผมล้างถั่วเหลืองงอกเสร็จแล้วครับ แล้วผมก็จะยำถั่วเหลืองงอกต่อครับ ผมจะใส่เกลือนิดเดียวครับ และใส่กระเทียมบดครึ่งช้อนครับ และใส่งาคั่วนิดหน่อยครับ และมิกซ์ครับ ผมจะใส่น้ำมันงาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อครับ ผมทำยำถั่วเหลืองงอกเกาหลีเสร็จแล้วครับ ต่อไปผมจะลวกผักป่วยเหลงต่อครับ ผมจะใส่เกลือนิดเดียวก่อนครับ และใส่ผักป่วยเหลงต่อครับ ลวกประมาณ สามสิบ วินาทีถึงหนึ่งนาทีครับ ตอนนี้ลวกเสร็จแล้วครับ ต่อไปผมจะเอาออกมาและล้างครับ ผมล้างเสร็จแล้วครับ แล้วผมก็จะเอาน้ำออกมาครับ ผมจะบีบครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปผมจะหั่นผักป่วยเหลงครับ หั่นเสร็จแล้วครับ ต่อไปผมจะยำผักป่วยเหลงต่อครับ ผมจะใส่น้ำปลานิดหน่อยครับ ใส่ซีอิ๊วนิดหน่อยครับ และใส่กระเทียมบดประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ และใส่งาคั่วต่อครับ ผสมกันครับ และใส่น้ำมันงาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ตอนนี้ผมทำยำผักป่วยเหลงเกาหลีเสร็จแล้วครับ ต่อไปผมจะทำไข่ดาวครับ ไข่ดาวเสร็จแล้วครับ ต่อไปผมจะทอดหมู불고기เกาหลีครับ ผมจะตัดหมู불고기โดยกรรไกรครับ ผมทำหมู불고기เกาหลีเสร็จแล้วครับ สุดท้ายผมทำส่วนผสมของบิบิมบับเกาหลีเสร็จแล้วครับ ทั้งหมดเป็ดย่างครับ ดูสวยงามครับ ตอนนี้ผมทำบิบิมบับหนึ่งชามต่อครับ สุดท้ายผมทำบิบิมบับเกาหลีเสร็จแล้วครับ 자, 드디어 비빔밥이 완성됐습니다. ในที่สุดผมทำบิบิมบับเกาหลีเสร็จแล้วครับ 정말 맛있어 보이죠? ดูน่าอร่อยไหมครับ 제가 비빔밥을 한번 맛을 보겠습니다. ตอนนี้ผมจะชิมบิบิมบับเกาหลีครับ 고추장을 한 스푼 넣어서 같이 먹어보겠습니다. 자, 이 비빔밥을 한번 섞어보겠습니다. 색깔이 참 예쁘죠? ดูน่ากินไหมครับ 마지막으로 참기름을 조금 넣어볼게요. 자, 다 비볐습니다. 한 스푼 먹어볼게요. 음, สุดยอดครับ 대박입니다. 음, 어쩜 이렇게 맛있을까요? 한 번 더 먹어보겠습니다. 음, 음, Oh my god. 진짜 그냥 맛있다는 말밖에 안 나옵니다. 비빔밥นี้รสยอดเยี่ยมครับ แล้วก็ผมไม่มีคำพูดครับ 이 비빔밥 안에 총 여덟 가지 재료가 들어갔습니다. 어느 것 하나 튀는 게 없이 전체적으로 조화롭고 진짜 맛있어요. ในบิบิมบับนี้มีส่วนผสมแปดอย่างครับ แล้วก็รสสุดยอดครับ 한 번 더 먹어보겠습니다. 음. 자, 오늘 한국의 전통 음식인 비빔밥을 만들어 봤습니다. วันนี้ผมทำบิบิมบับที่เป็นอาหารพื้นบ้านเกาหลีครับ 영양에도 좋고 맛도 정말 좋은 이 비빔밥 여러분도 꼭 한번 만드셔서 맛있게 드시기 바랍니다. 비빔밥นี้รสยอดเยี่ยมและดีๆต่อสุขภาพจริงๆครับ แล้วผมก็แนะนำว่าคุณลองทำบิบิมบับเกาหลีและรับประทานอย่างอร่อยครับ 오늘도 감사합니다. 다음에 또 만나요. ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ